Tier list ตัวละคร Mobile Legends ที่โคตรจะน่าตอก เริ่มเลย ขั้นแรกก็มาดู tier list กันก่อนนะ tier list สูงสุดเลยนะ น่าตอก รองลงมา เอาเรื่อง รองลงมาอีก Very good Very good เริ่มน่ากลัวแล้ว เออ ไม่เอา
FBI, open up!
มาเปิดประเดิมมาเลยตัวแรก มิยะสายโหดกระโดดยิงนี่ปึ๊บ โอ้โห ชุดโคตรเร้าใจ สุดยอด งั้นก็เอาไปที่ very good ต่อมา
FBI, open up!
ต่อมานะครับผม น้องไรราของเรา โอ้โห ปืนอย่างใหญ่ครับ โดดยิงมาแล้วนี่ โอ้โห บอกเลยว่าอันนี้ เอาไป เอาเรื่อง ต่อมา ต่อมาแม่สาวที่มากับหลอดสุดจะโหด ว่านี่กูเอาไม่ได้แล้ว ไอสัตว์แม่งมีหลอดจะมาฟาดหัวกูหรือเปล่า โอ้โห ตัวนี้กลัวหลอดนะ กลัวหลอด ไม่อยากยุ่งด้วย จะโดนหลอดตบเอา น่ากลัว น่ากลัว ไม่เอาด้วย ต่อมา น้องเสือโคร่ง แต่นี่ไม่ใช่ผัวมันใช่ไหม คือนี่คือเป็นสัตว์ใช่ไหม หรือว่าใช่วะ ทำไมตาเป็นสีฟ้านะเนี่ย เป็นเผ่าเดียวกันหรือเปล่า โอ้ อย่างนี้กูไม่ยุ่งด้วยแล้ว ดูดิ โอ้โห อันนี้ยิ่งน่ากลัวเลยสัตว์ เอาไปเหมือนกันเลยสัตว์ ต่อมา นักร้องที่ skill อย่างแรง บอกเลยว่ามีอาวุธทั้งสองอันเลยด้วย มีทั้งดาบ มีทั้งอันนี้ด้วย ถึงจะมีความโหดๆ แต่ก็ใช้ได้อยู่ ไป very good มาต่อมานะครับ ต่อมาสาวโหดกระโดดยิงอีกตัวนะ แว็กซาน่า เอ้ย ไม่ใช่ จะโดนอันนี้จิ้มไหมวะ ไม่ใช่ว่าจะเอากูไปทำตุ๊กตานะ ถ้าอย่างนี้กูไม่เอานะไอสัตว์ <laughs> ต่อมานะครับ สาวหุ่นยนต์หุ่นก้น มีความฉลาดหลักแหลมเป็นอย่างมาก น้องชื่ออะไรวะ ไม่แน่ใจ แล้วดูข้างหลัง ว้าว ว้าว สุดยอด very good สุดยอด very good ต่อมานะครับ แม่สาวนักยิงสวิงกิ้ง สวิงก้อย โอ้โห หุ่นอย่างดี โอ้โห นี่ไง LS ทุกคนอยากได้ LS เปล่า นี่ LS เห็นไหม โอ้ย เหมือนสัตว์ร้ายที่แบบน่ากลัว กูจะโดนทิ่มไหมเนี่ย อันนี้กลัวโดนหนามแทงนะ เอาไปน่ากลัว เอ้ย น่ากลัว ต่อมา แม่สาวสายแท้ง ที่มาจากทะเลทรายโอ้ยชุดโคตรอลังการแต่ก็ถือว่า พอได้อยู่นะสำหรับตัวคนนี้ พอแบบแท้งๆได้อยู่โหนี่สายแท้งเลยน่ากลัวนะแบบตัวใหญ่จัดถ้าโดนนี่คือทั้งคืนแน่บอกเลยแห้งหมดตัวเลยกูตัวต่อมานี่โอ้โห
FBI, open up!
ต่อมาแม่สาวสายเวท ยินและยานว้าวสุดเท่กูนึกว่ามันเป็นผู้ชายนะเนี่ยนึกว่าไม่ใช่ผู้หญิงแล้วเนี่ยโอ้ยตัวนี้ออกจะแนวจะเท่นะให้คะแนนชุดไปนะครับเอาเรื่องนะครับโอ้ยต่อมานี่ โอ้สุดยอดโอ้ที่สุดของที่สุดที่สุดเลยแบบอ๋อ ผมไม่ไหวแล้วทุกคน ต้องเพิ่ม tier list ใหม่ tier list จัดทั้งคืน เอาไป ต่อมานะครับผมแม่สาวสายฟ้า ถือว่าเป็นอะไรที่โอ้โห ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ว้าต่อมาน้องแฟนนี่สายโหนเชือกสลิงไปฟันฟึบฟับฟึบฟับ โห เอาเรื่องนะดิโอ้โห เอาเรื่องต่อมานะครับผมสาวสายแท้งที่จริงใจมากับค้อนอันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มแต่ตัวหนูคือไม่ใหญ่เลยกูจะโดนคุกหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่น้องอาจจะตัวเล็กเฉยๆหรือเปล่าแต่ถ้า แค่ตัวเล็กเฉยๆก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคน โอ้ยต่อมานี่สัตว์เอ้ยโอ้ยอยากโดนดูดเว้ย โอ้ มาดูดกู สุดยอดเกือบได้ทั้งคืนแต่ว่า มันจะแบบออกแนวแบบลายๆโหดๆเอาไปหน้าตอก โอ้โห โอ้โห ดูจากรูปก็แบบน่าจะรู้แหละแม่งเกือบจะเท่าหัวไปหน้าตอก ต่อมาแม่สาวน้ำแข็งโอ้โหแค่เห็นกูก็แข็งและไอสัตว์ ว้าวดูหุ่นดี เอาไปที่ very good นะต่อมาโอ้โหมาแบบน่ารักจัดอันนี้ซึ่งเราเอาที่แบบเบิ่มๆสุดยอดสุดยอดแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมาเอาแบบอย่างนี้บ้างมันบางทีมันเอาพวกนั้นมันไม่ไหวบางทีก็ เอาเรื่อง โอเคนะครับผมนะก็ tier list ผมก็มีประมาณนี้นะสำหรับ tier list ตัวละครน่าตอกใน Mobile Legends ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมนะ ถ้าผมพูดอะไรที่ผิดพลาดไปหรือว่าเกินไปก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม งั้นก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ แล้วไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย